าวเขาเกิดไปมีอะไรกับผู้ชายแล้วก็คือท้องก่อนแต่ง ใช่ไหมคะคือตอนนี้ยังไม่แต่งงานแล้วเขาเรียนอยู่แล้วตอนนี้เขาท้องได้ประมาณ 7-8 เดือนแล้วอ่ะก็คือจะคลอดประมาณกลางเดือนเนี้ยแล้วที่บ้านอ่ะไม่ยอมรับ แล้วคุณพ่อเขาจะให้พาเด็กอ่ะคือลูกที่กำลังจะเกิดอ่ะ ไปไว้ที่สถานสงเคราะห์ใช่ไหมคะทีนี้คือคนที่จัดการก็คือพ่อเขาไม่ทำเขาจะให้หนูเป็นคนจัดการแล้วหนูกับแม่เนี่ยก็คือ คุยกันแล้วก็คือกลัวว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นบาปไหม
บาปแน่นอน
แล้วมันจะมีวิธีแก้อย่างอื่นได้ไหมคะ
เอามาให้แม่ชีก็ได้ ชีรับเอง ออกจากท้องมาเมื่อไหร่ก็เอามาเลย ให้ไหม
ให้ค่ะ ก็คือเดี๋ยวไปบอกคุณพ่อให้เพราะว่า
เพราะหมอเขาดูไว้ว่าจะได้ลาภสัตว์
คือ
2 เท้า รับเด็กซะเลย เดี๋ยวผู้ใหญ่มา
คือที่แรก อะค่ะที่พ่อเขาจะไปฝากอะเพราะเขากลัวว่าทางบ้านผู้ชายเขาจะรับแต่บ้านผู้ชายเขา คือเขาฐานะไม่ดีอะแล้วก็กลัวว่าเดี๋ยวถ้าเด็กไปอยู่กับทางโน้นอะแล้วมันจะมีปัญหาอะไรหลายอย่างตามมาเพราะเราไม่รู้ว่าตอนนี้เด็กเป็นผู้หญิง หรือว่าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายก็แบบเดี๋ยวถ้าเขาโตขึ้นอะคือพ่อเขาคิดไปไกลถ้าเขาโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีปัญหาสังคมส่วนถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย คือทางฝ่ายผู้ชายเนี่ยเขามีพ่อเลี้ยง ก็กลัวเดี๋ยวเกิดจะมีปัญหาว่าพ่อเลี้ยงจะมาทำอะไรเงี้ยคือเขากลัวไปทุกอย่างเลยอะค่ะ
โอ้โหคิดมากเอามาให้แม่ชีเลย เอามาให้แม่ชีเลย เดี๋ยวแม่ชีจัดให้
ขออีกนิดได้ไหมคะ
ค่ะ
คือแฟนเขาอยากรู้ว่าคือเวลาเขานั่งสมาธิใช่ไหมคะแล้วเขามีอาการแบบว่าคือเขาหลับตาเนี่ยแต่เขาสามารถมองเห็น ทุกอย่างได้เลย แล้วพอเขาเหมือนตกใจกับไอ้สิ่งที่เขาเห็นน่ะ เขาก็เอ้ยตกใจเงี้ยแล้วอยู่ๆเขาก็ไม่เห็นเลยแล้วทีนี้นั่งเท่าไหร่ก็คือไม่เคยเห็นเลยเขาก็อยากรู้ว่า มันเกิดจากอะไรอะค่ะ
ตอนนี้อยากเห็น
เขาไม่ใช่ครับพอดี <coughs> พอดีช่วงนั้นที่นั่งสมาธิอ่ะคือมันหลับตาอยู่มันเหมือนกับเราเห็นทุกอย่างอย่างเงี้ยเห็นเหมือนลืมตาอย่างนี้เลยครับ แล้วพอผมตกใจเอ๊ะ ลืมตาดูก็เห็นหลับตาก็เห็นแล้วมันก็ทีนี้ก็หายไปเลย
อันนี้เรียกอุปจารสมาธิ
เหรอครับ
พอจิตมันนิ่งเนี่ยมันก็จะสว่างเหมือนคนมาฉายไฟสปอตไลท์เลย
คือแล้วการ
แต่ว่ามันไม่นานหรอกค่ะ
ครับ พอเราสงสัยมันหายไปเลยตั้งแต่นั้นก็ไม่เห็น
เราอยากอีกมันก็จะไม่เห็น
ครับ ผมเคยได้ยินมาว่าถ้าเกิดว่าเวลานั่งสมาธิแล้วไม่มีครูบาอาจารย์มันจะมีอันตรายอะไรป่ะครับ
มีค่ะ
เหรอครับ
การนั่งสมาธิต้องขอกรรมฐานก่อน ขอพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยให้มาปกปักรักษาจิตเราก่อน
อ๋อเหรอครับ
ผมไม่ใช่มีหนังสือเนี่ย เดี๋ยวแม่ชีแจกละเล่ม
อ๋อครับ
พอสวดมนต์ก่อนนอนเสร็จแล้วอยากจะนั่งสมาธิก็จะขอกรรมฐานของหลวงพ่ออุปสีนะคะ ที่แม่ชีนั่งก็แม่ชีก็จะใช้อันนี้
อ๋อครับ
อุกาสะอุกาสะเนี่ย ตั้งแต่ ข้าพเจ้าจะขออุปจารวิถีพระอัปปนารวิถีพระสมาธิโลกุตระพระธรรมเจ้าข้าพเจ้าจะขอเข้าในห้องพระขุตกาปิติเจ้าพระคณิกาปิติเจ้าพระโอกันติกาปิติเจ้าพระอุเพงคาปิติเจ้าพระพลนาปิติเจ้าอันบังเกิดแก่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกโพธิเจ้าพระอรหันตาเจ้าที่ล่วงเข้าสู่นิพพานไปแล้วมากกว่าเม็ดทรายในท้องมหาสมุทรทั้งสี่คือเรื่องราวที่เคยเกิดกับพระอรหันต์ทั้งหมดอะให้มาเกิดในกายเรา
อ๋อเหรอครับ
แต่นี้พอเราสมาทานกรรมฐานแล้วเนี่ยเวลาโยมนั่งเนี่ยโยมดูรูปนามโยมเนี่ยโยมดูแต่ลมหายใจโยมโยมไม่เอาใจออกไปอยู่ข้างนอกเลยนะ โยมจะเห็นอะไรในขณะที่โยมนั่งก็แล้วแต่ให้โยมวางเฉยไว้ให้โยมนิ่งไว้เห็นก็สักแต่ว่าเห็นพอหลังจากถอนสมาธิมาแล้วให้โยมแผ่เมตตาตามบทตรวจน้ำนี่
ครับอืม
โยมจะชนะทุกอย่าง โยมจะอยู่เหนือโลกอะ
อ๋อครับ
โยมเข้าใจคำว่าเหนือโลกไหมใครเขาจะทะเลาะกันก็เรื่องของเขา
ครับครับ
อย่างเงี้ยใครเขาโลภกันก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเราเอาใจส่งออกไปข้างนอกโยมนั่งนี่คนนี้ นั่งแล้วส่งใจออกไปข้างนอกคิดถึงแต่เรื่องอะไรที่มันผ่านมาไอ้นี้เรียกส่งจิตออกนอกนั่งแล้วไม่ผ่าน แล้วพอถอนสมาธิมามันก็เจอเรื่องที่เราทำไม่ผ่านเหมือนกันเพราะในขณะที่เรานั่งเราคุ้นคิดแต่เรื่องที่มันไม่ใช่สมาธิ
นะครับ
นะพอขอกรรมฐานแบบนี้แล้วเนี่ยไม่ว่าโยมจะอธิษฐานอะไรสำเร็จตามที่โยมอธิษฐาน เดี๋ยวนะลูก
คุณแม่คะ